สวัสดีนะครับ ผมพาทุกคนมาเที่ยวแหลมพรหมเทพนะครับ นี่ผมจาก เดินบันไดขึ้นมาด้านบนนะครับ นี่ผมถ่ายจากด้านบนให้ทุกคนชมนะครับ นี่นะคือวิวทะเลจากแหลมพรหมเทพนะครับ เอามาให้ทุกคนชมนะครับ คนที่ไม่เคยมานะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ที่ไม่เคยมาเที่ยวภูเก็ตนะครับ นี่คือด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูบริเวณ ให้เห็นจากแหลมด้านบนแหลมพรหมเทพนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนชอบมายืนถ่ายรูปกันนะครับ ก็จะเห็นกังหันลมด้วยนะครับ นี่คือลงเดิน มาจากด้านบนนะครับ นี่ผมกำลังเดินไปนะครับ บริเวณ ปลายแหลมนะครับ ให้ทุกคนได้ดูปลายแหลมด้วยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือทางเดินไปนะครับทุกคน นี่ระหว่างทางเดินไปนะครับ ก็จะเห็นนะครับ เรือใบนะครับ นี่ก็ผู้คนจะมาชมพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับ ทุกคน ตกดินกันตรงนี้นะครับ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านะครับ ผู้ตกดินไม่ถูกนะครับ ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับ คนกำลังเดินไปชมนะครับ ส่วนซ้ายมือนี่ก็จะเป็นอนุสาวรีย์นะครับ ทุกคนนี่ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาครับตอนที่ผมมานี่แดดยังร้อนนะครับ ต้องตอนเย็นๆหน่อยนะครับ คนจะเยอะมากนะครับ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆเลย นี่ผมมาช่วงบ่ายๆนะครับ และนั่นแหละครับ คือปลายแหลมพรหมเทพนะทุกคนสามารถเดินลงไปชมได้นะครับ แต่ผมขออนุญาตให้ทุกคนชม ตรงนี้นะครับ นี่นะทุกคนก็จะมาถ่ายกันบริเวณนี้นะฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นเกาะแก้วนะครับ ที่เขาเรียกกัน คนภูเก็ตเรียกกันนะครับ ทุกคน นี่ก็จะมีคนเดินลงไปบ้างแล้วนะครับ บริเวณปลายแหลมนะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ สวยมากนะครับ ถ้าวันไหนไม่มีเมฆบังนี่สวยมากๆเลยนะครับ บริเวณนั่นแหละครับ แถวๆตรงนั้นแหละครับ นี่ผมก็ให้ดูเกาะนะครับ เกาะที่ใกล้ๆแหลมพรหมเทพนะครับ นี่ขอสุดท้ายนี่ เอาน้องกิ้งก่ามาให้ชมตอนปิดฉากนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ